ครับผมก็วันนี้เดี๋ยวเราจะมา บอกวิธีนะครับ แก้ปัญหาคอมพิวเตอร์เราค้างเนาะ เปิดเครื่องช้าทำงานช้า หรือว่าแบบเดิมทีมันเคยจะลื่นกว่านี้ครับ แล้วอยู่ตอนนี้วันนี้ทุกวันนี้เรามาอยู่ๆก็มาเจอว่ามันค้างมันช้าลง มันแบบทำอะไรไม่ได้เลยอย่างเงี้ยครับเปิดเครื่องที 5 นาทีกว่าจะทำอะไรได้ หรือว่าปิดเครื่องทีก็ต้องรอ 10 นาทีถึงเครื่องจะดับถึงจะดึงปลั๊กได้อะไรอย่างเงี้ยครับ จริงๆแล้วมันมีหลายสาเหตุนะครับ อาจจะไม่ต้องถึงกับต้องไปลง Windows ใหม่ทุกครั้งนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาสอนทีละขั้นทีละ step กันเลยแล้วกัน เดี๋ยวไปที่อันดับแรกเลยแล้วกันครับ อันดับแรกนะครับไปที่ Search นะครับ ไปที่ Windows Update นี่เดี๋ยวดูก่อนเลย อันดับแรกเลยปัญหาใหญ่ๆก็เจอตรงนี้แหละ ส่วนใหญ่เจอกันตรงนี้เลยครับ Windows Update คือ Windows อะครับมันอาจจะมีอัปเดตอยู่ background ครับเราไม่รู้เรื่อง แล้วก็มันก็กินทรัพยากรเราอยู่เนาะ ตรงเนี้ย ถ้าใครใช้ SSD นะครับมันจะไม่ค่อยมีปัญหา แต่พวกแบบฮาร์ดดิสก์รุ่นเก่าเป็นจานหมุนอันใหญ่ๆนะครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นให้ดูนะครับ อันนี้คือ SSD ด้านซ้ายนะครับ แล้วก็เป็น ด้านขวานี่เป็นฮาร์ดดิสก์แบบรุ่นเก่านะครับ เป็นรุ่นใหญ่ๆตรงนี้ถามว่าต่างกันยังไง ตัวฮาร์ดดิสก์นะครับ มันจะมีการอ่านเขียนที่ช้ากว่านะครับ SSD เนี่ยจะเร็วกว่า พอเร็วกว่าแล้วเนี่ย Windows Update มันก็จะไม่ค่อยมีผลกับตัวนี้นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นแบบฮาร์ดดิสก์รุ่นเก่าอย่างเงี้ย Windows Update ทีมีผลตลอด เพราะฉะนั้นตัวนี้ต้องมากดเช็ค ให้มัน up to date นะครับ เนี่ยกดเช็คไปเรื่อยๆเนี่ยนะครับถ้ามันไม่มีก็โอเคไม่มีละ ถ้าไม่มีตรงนี้ก็เดี๋ยวไป step ต่อไป แต่ถ้าเกิดมันมีปุ๊บนะครับ อัปเดตให้หมดนะครับ ต้องเน้นเลยว่าอัปเดตให้หมดนะครับ แล้วเดี๋ยวมันจะดีขึ้น สังเกตได้เลยนะครับ โอเค เดี๋ยวไป step ต่อไปนะครับ ต่อไปนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไป ยกเลิกตัวโปรแกรมที่มันเป็น Start Up โปรแกรมนะครับ ก็คือเวลาเราเปิดเครื่องมาเนี่ย มัน Start Up มันมีอะไรบ้างนะครับ มาตรงนี้เลยครับ เข้า Task Manager นะครับ เข้า Task Manager นะครับ ตรงนี้ครับ คลิกขวาด้านล่างนะครับ กด Task Manager ครับ แล้วก็ไปที่ Startup นะครับ ตัวนี้ก็จะเห็นโปรแกรมนะครับ ที่ว่าเราเปิดเครื่องมาแล้วเนี่ย จะให้โปรแกรมอะไรมันเปิดบ้าง อย่างผมเห็นหลักๆเลยนะครับ ของเครื่องลูกค้าส่วนใหญ่มาก็จะมีพวกMicrosoft Teams อะไรอย่างเงี้ยนะครับ มันจะขึ้นอยู่ ซึ่งพวกนี้มันกินทรัพยากรค่อนข้างมากกับเครื่องรุ่นเก่านะครับ เราก็ปิดมันซะไอ้ที่ไม่จำเป็นนะครับ แต่ที่มันแบบจำเป็นของ Windows อะไรเงี้ยก็ไม่ต้องทำอะไรมัน แต่อย่างเงี้ยอย่าง Steam เนี่ยผมรู้มันคืออะไร มันคือเกมนะครับ ผมก็ปิดมันซะ ไม่จำเป็น อันนี้ก็โปรแกรมโคลนฮาร์ดดิสก์อย่างเงี้ยครับ ก็ปิดมันซะ วิธีปิดก็คือกดคลิกขวานะครับ ตรงนี้เลยนะ ช่อง status นะครับ คลิกขวาก็เนี่ยครับ เปิด เปิดอยู่ก็คลิกขวาเพื่อปิดนะครับ แค่นี้ครับ ปิดอันนี้ไม่จำเป็นให้หมด ตัวนี้ก็จะช่วยให้เครื่องเราเปิดเครื่องเร็วขึ้นนะครับ อย่างเห็นได้ชัดเลย โอเค ถ้าตรงนี้แล้วยังไม่หายอีก เดี๋ยวไป step ต่อไปกันครับผม อีกอันนึงนะครับ อันนี้เจอกันบ่อยนะ ผมไม่แน่ใจว่าเพราะอะไรนะครับ พอผม uninstall เสร็จมันหาย มันลื่นขึ้นเลยครับ คือแอนตี้ไวรัสนี่เอง แอนตี้ไวรัสตัวฟรี แอนตี้ไวรัสตัว crack อะไรก็ตามนะครับ พวกนี้ จริงๆ แอนตี้ไวรัสตัว crack นะครับ ไม่ควรใช้อย่างยิ่ง ลองคิดภาพดูนะครับ เราเองเนี่ย เราเป็น user เนี่ยครับ เราไป crack แอนตี้ไวรัส crack ก็คือการละเมิดลิขสิทธิ์เขาถูกไหมครับ เราไม่ได้ซื้อเข้ามาใช้นะ เรายังแคร็กแอนตี้ไวรัสได้เลย แล้วไวรัสในเน็ตมันจะป้องกันได้ยังไงนะครับ แค่เราเองมันยังป้องกันไม่ได้เลยนะครับ อันนี้อยากให้มองไว้เลยว่า เลิกใช้ซะ ลบออกให้หมดนะครับ ถ้าเป็นแอนตี้ไวรัสที่เป็นตัว crack นะ แต่ถ้าใครซื้อมา ก็ลองดูครับว่ามันปรับยังไงได้บ้าง ซึ่งผมมันค่อนข้างจะกว้างเหมือนกันแอนตี้ไวรัสเนี่ย แต่ที่นี่คือมันกินทรัพยากรเครื่องพอสมควรเลยครับ ถ้าอย่างMcAfee อะไรเงี้ยครับ บางทีก็ มีปัญหากับเครื่องรุ่นเก่านะ ค่อนข้างบ่อย แล้วก็มีพวก แอนตี้ไวรัสฟรีนะครับ ผมไม่แน่ใจว่ามีตัวไหนบ้างเนาะ ลองไปดู ถ้าเกิดว่ามันมีอย่างเงี้ย มันก็ไม่จำเป็นขนาดนั้น จริงๆ Windows 10 มันมีแอนตี้ไวรัสที่ดีอยู่แล้วนะครับ ผมก็ไม่ลงเหมือนกัน ผมก็ใช้แอนตี้ไวรัสของมันเองนี่แหละ จริงๆก็ไม่จำเป็น เพราะมันกินทรัพยากรของเครื่องค่อนข้างมากนะครับ โอเค อันดับต่อไปนะครับ ตรงนี้เครื่องรุ่นเก่านะครับ จะปรับได้นะครับ อันดับต่อไปก็คือผมจะปรับลด เอฟเฟกของตัวเครื่องมันลงนะครับ อย่างตัวนี้ครับเอฟเฟกนะครับ เดี๋ยวให้ดูครับ เดิมทีนะครับ Windows 10 มันจะมีเขาเรียกว่าฟังก์ชันเนาะ อย่างเงี้ยพอเมาส์ชี้อย่างเงี้ยครับ มันจะมีหน้าจอขึ้นมาเล็กๆอย่างเงี้ยครับ ดูได้ว่ามันคืออะไร บางทีเป็น YouTube เนี่ยหน้าก็จะไหลด้วย จะมีวิดีโอเล่นอยู่ตรงนี้เล็กๆด้วยครับ หรือบางทีแบบเอฟเฟกต์เนี้ยง่ายๆครับ ดูผมกดออกนะครับ มันจะค่อยๆหายไปเห็นไหมครับ จะเลื่อนหายไป เนี่ย เลื่อนขึ้นมา เลื่อนหายไป ตัวเนี้ยมันเป็นเอฟเฟกต์ของ Windows ครับ ซึ่งถ้าเครื่องรุ่นเก่าเนี่ยปรับออกได้นะครับ รุ่นใหม่ก็ปรับได้แหละ ถ้ามันช้า ปรับออกแล้วมันจะเห็นผลว่ามันเร็วขึ้นนะครับ เดี๋ยวผมทำให้ดูนะครับ ทำยังไง ก็คือไปที่ตรง Search ครับ ขึ้นมาพิมพ์ว่า Advanced System Setting นี่นะครับ เข้าเลย แล้วไปที่แท็บ Advanced ครับ ตรง Performance เห็นไหมครับ ไปที่ Setting ตรงนี้นะครับ ปรับไปที่ Best Performance เลยนะครับ พอ Best Performance ปุ๊บ มันจะออกหมดเลยเห็นไหมครับ เห็นไหมมันจะมีบอกว่ามันทำอะไรไปบ้าง พวกนี้จะเป็นเอฟเฟกต์ต่างๆ ที่แสดงอยู่ในหน้าจอเรานะครับ ก็โอเค ลองเอาออกแล้วกดโอเค Apply ไปนะครับ ตามนั้น แล้วก็เดี๋ยวลองดูว่าเครื่องเราเร็วขึ้นไหม ยังไงบ้างนะครับ อาจจะช่วยได้นิดนึง ไม่มากก็น้อยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูอันดับต่อไปกัน อันดับต่อไปนะครับ เป็นฮาร์ดดิสก์ครับ บางทีเนี่ยครับ ฮาร์ดดิสก์มีอยู่ 500 จิก ใช้จน 490 อย่างเงี้ยครับ ตัวนี้ก็จะเป็นขึ้นสีแดงเนาะ คือการที่เราใช้ฮาร์ดดิสก์ไดซีหรือไดอะไรอย่างเงี้ยครับ จนมันจะเต็มเนี่ย มันทำให้การอ่านเขียนของฮาร์ดดิสก์นะครับ เป็นไปได้ช้าๆนะ มันก็แบบเหมือนกับเรารื้อเอกสารอย่างเงี้ย จากห้องโล่งๆ เราสามารถเข้าไปหาเอกสารได้ปุ๊บปั๊บเราเจอถูกไหมครับ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นเอกสารที่มันเต็มไปหมดเลยทั้งห้อง แล้วเราจะไปค้นหาได้ยังไงล่ะ มันก็จะช้าลงไปนะครับ อันนี้ก็แนะนำว่าให้เคลียร์ไว้นะครับ มีพื้นที่ว่างสัก 20 ถึง 20% นะครับ ขั้นต่ำเนาะ ไม่ต้อง ไปหวงพื้นที่มันมาก เอาความเร็วก่อน กระจัดกระจายมันไปก่อนนะครับ ถ้าไม่จำเป็นขนาดนั้นเนาะ พยายามเคลียร์ที่ไม่จำเป็น ซื้อexternal hard disk ไหม หรือว่าคิดว่าจะซื้อเสริม hard disk ไหม หรือว่า ไปซื้อ Google Drive เพิ่มเนี่ยครับ Cloud อะไรเงี้ยครับ มันมีเยอะแยะเนาะ สมัยนี้ถูกๆก็มี มันเราไม่จำเป็นต้องเก็บทุกอย่างไว้ในฮาร์ดดิสก์ในเครื่องนะครับ จริงๆฮาร์ดดิสก์เสียข้อมูลก็หายเนาะ ไม่ปลอดภัยเหมือนกัน โอเค เรามาดูต่อไปกันนะครับ เมื่อกี้พูดถึงฮาร์ดดิสก์เต็มเนาะ ต่อไปเป็นฮาร์ดดิสก์เสื่อมครับ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยมันเสียไม่เสียเราไม่รู้นะ บางที end user เราใช้กันเองเราไม่รู้ ผมต้องมีโปรแกรมตัวหนึ่งครับให้ช่วยก็คือ HD Tune นะครับ ไปโหลดได้จาก Google ครับ พิมพ์ไปเลย HD Tune นะครับ เดี๋ยวผมเข้าให้ดู พิมพ์ไปนะครับ HD Tune ตัวนี้เป็น freeware นะครับ สามารถโหลดมาใช้ได้เลยนะครับ นี่ก็โหลดมาติดตั้งนะครับ เรียบร้อย ก็จะได้หน้าตาประมาณนี้ครับ กดเข้ามาปุ๊บ ตัวนี้ก็จะมี benchmark นะครับ ก็คือทดสอบ ตัวนี้ผมอยากให้มาตัวนี้ก่อน benchmark ว่า ตอนนี้ฮาร์ดดิสก์เราอ่ะมันได้ความเร็วที่เท่าไหร่นะครับ ซึ่งอย่างนี้ครับ มันจะมีเครื่องผมอ่ะจะลง SSD อยู่ SSD ก็อยู่ตรงนี้นะครับ 120 GB เห็นไหมครับ แล้วก็จะมีเป็นฮาร์ดดิสก์นะครับของโน้ตบุ๊กตัวหนึ่ง320 จิกแล้วก็เป็นฮาร์ดดิสก์ของ PC นะครับ ซึ่งแต่ละตัวเนี่ยความเร็วไม่เท่ากันนะครับ ต้องไปดูก่อนว่าความเร็วปกติของรุ่นนั้นๆเนี่ยมันเท่าไหร่นะครับ แล้วเราก็มา test ดูว่าตอนนี้ความเร็วมันยังได้ตามนั้นอยู่ไหมนะครับ เดี๋ยวผมลอง test ของSSD ให้ดูนะครับ ผมคลิกเข้าไป กด start นะครับ ได้เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่ง ระหว่างนี้มันก็จะ test ให้ครับว่าตอนนี้มันมีการอ่านเขียนของเราเนี่ยเท่าไหร่บ้าง ดีแค่ไหนบ้าง performance เป็นยังไง ยัง เขียนเร็ว อ่านเร็วเหมือนเดิมอยู่หรือเปล่านะครับ อ่ะ เดี๋ยวเรามารอดูกัน เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ถือว่าอยู่ในค่าที่ยังรับได้นะครับ ตัวนี้ผมซื้อมาสเปคมันอยู่ที่ 450 นะครับ ก็ประมาณนี้ครับ max 416 เนาะ ก็ยังโอเค ใช้ได้ ไม่มีปัญหา ก็ยังถือว่าโอเค ไม่มีปัญหาครับ ถ้าเกิดว่ามันต่ำมากๆ เหลือสัก 300 200 เองครับ โอเค น่าจะมีปัญหาแล้วล่ะ เนาะ ต่อไปมาดูที่ตรงนี้ครับ Error Scan นะครับ ตรงนี้เขาจะเรียกว่า Dead Pixel อันเนี้ยจริงๆอ่ะอยากจะให้รันแบบ full ไปเลยนะครับ แต่ผมอ่ะจะรันให้ดูคร่าวๆแล้วกันเนาะ เป็น Quick Scan นะครับ คือตัวเนี้ยครับ ถ้าเกิดว่ามันจะไล่ดูแต่ละ พิกเซลแล้วกันของ hard disk นะครับ ถ้าเกิดว่ามันมี damage หรือมันมี hard disk เสียบางจุดอย่างเงี้ย มันจะขึ้นเป็นสีแดงให้นะครับ ถ้าขึ้นสีแดงปุ๊บเนี่ย เราควรเปลี่ยนเลยนะครับ ไม่ควรใช้เลย เพราะว่าการที่เราเซฟข้อมูลที่สำคัญลงไปเนี่ย มันมีความเป็นไปได้ว่าข้อมูลจะเสียหายนะครับ ควรจะเปลี่ยนเลย เดี๋ยว start ให้ดูนะครับ ก็กดตัวนี้เลยปุ๊บ มันก็จะได้สแกนให้ครับ ทีนี้ผมกด quick scan นะครับ โอเค ไม่มี เห็นไหมครับ มันกด quick scan และกด full scan เนี่ยมันก็จะ ช้ากว่านี้นะครับ จะใช้เวลาพอสมควร นะก็จะเจอว่า damage หรือเปล่าหรือโอเคหรือเปล่านะครับ โอเค เดี๋ยวต่อไปไปดูอย่างอื่นต่อนะครับ อันดับต่อไปนะครับ ก็จะเป็นอันดับสุดท้ายที่ผมจะแนะนำในคลิปนี้นะครับ ก็คือการอัปเกรดคอมพิวเตอร์นั่นเองนะครับ โดยคอมรุ่นเก่าๆเนี่ยครับ ผมจะแนะนำว่าให้อัปเกรดเป็น SSD นะครับ ถ้าเกิดว่ายังไม่ได้อัพเนาะ อันดับแรกนะครับ ผมจะให้ดูอย่างนี้ก่อน ถ้าเกิดว่ามี SSD อยู่แล้วเนี่ย ผมจะให้เช็คตรงนี้ดีกว่า ว่าคอมคุณช้าเพราะอะไร คลิกขวานะครับ ไปที่ Task Manager ครับ ปึ๊บขึ้นมา ดูที่ process นะครับ หรือ performance นี่ก็ได้ เนี่ยได้พอๆกัน ดูเปอร์เซ็นต์เนี่ยครับ เห็นไหมครับ มันมีการใช้อยู่กี่เปอร์เซ็นต์ ตอนนี้ผมใช้ CPU CPU ผมค่อนข้างเก่านะ ตอนนี้เป็น Pentium R นะครับ เห็นไหมครับว่ามันใช้อยู่ 10% 9% 5% ตอนที่ผมอัดคลิปอยู่นะครับ ใช้แรมอยู่ 2.7 เนี่ย จาก 34% แรมผมก็น้อยครับ 8 จิกเองตัวนี้ ใช้อยู่ 34% ฮาร์ดดิสก์ไม่ได้ใช้ครับตอนนี้เขาไม่ได้ทำอะไร ฮาร์ดดิสก์เป็น SSD ด้วย อันนี้เป็นฮาร์ดดิสก์ที่เก็บข้อมูลเฉยๆ ตัวนี้เป็นผม Windows จริงๆก็คือ SSD ตัวนี้แหมไม่ค่อยได้ใช้ คือไม่ถึงเปอร์เซ็นต์นะครับ ไม่ขึ้นมา ก็ใช้แหละแต่มันใช้น้อยเนาะ นี่ก็มี Wi-Fi มีการ์ดจอนะครับ การ์ดจอตอนนี้ผมใช้อยู่ที่ 45% ก็คือมันเป็นการ์ดจอรุ่นเก่าพอสมควร ก็เป็น GT 730 นะครับ ตัวนี้ก็ใช้อยู่ 46% เลย แค่อัดคลิปนะครับ เป็นการ์ดจอรุ่นเก่าเนาะ ทีนี้ผมให้ดูเปอร์เซ็นต์ทำไมนะครับ เปอร์เซ็นต์ยิ่งเยอะ แปลว่าเครื่องยิ่งใช้ทรัพยากรตรงนั้นเยอะนะครับ อย่างเช่น CPU ผมวิ่ง100เลย และเครื่องผมอืดมาก ตอนนี้คือ CPU วิ่ง100หมายความว่า CPU ผมไม่ไหวแล้ว ผมต้องเปลี่ยน CPU แล้วครับ เพราะว่าเครื่องมันอ่านไม่ทันนะครับ ถ้าคุณยังทำงานอย่างนั้นอยู่ สมมติผมจะเปิดแบบหน้า Google Chrome เต็มไปหมดเลยอย่างเงี้ย ใช้แรมเยอะ8 GB ผมก็อาจจะวิ่ง 100% ก็ได้นะครับ ตัวนี้ก็เดี๋ยวผมเปิดให้ดูนะครับ ดูแรมนะครับ Memory นะ เห็นไหมครับ เห็นไหมครับ เริ่มมาแล้ว เริ่มมาแล้ว เห็นไหมครับ มันก็เริ่มใช้มากขึ้น เห็นไหมครับ เข้า Google ปึ๊บ ขึ้นมาแล้ว เห็นไหม คือตัวนี้มันจะใช้แรมนะครับ เราต้องบอกว่า Google Chrome ค่อนข้างกินแรม แต่ถ้าเกิดว่าเปิดหลายหน้าอย่างเงี้ย เปิดYouTube บ้าง นั่นนี่บ้าง อะไรเงี้ยครับ มันก็จะใช้เยอะเนาะ CPU ก็ใช้เหมือนกันนะเนี่ย เยอะขึ้นมาเลย เห็นไหมครับ เป็นแท่ง spike ขึ้นมาเลย Memory ยังไม่เท่าไหร่ เมื่อกี้เข้าแค่ Google ก็เนี่ยมาดูกันว่าเราจะต้องเปลี่ยนอะไรนะครับ เดี๋ยวเลื่อนลงมาอีกนิดนึง ดูการ์ดจอนะครับ ว่าเยอะไหมเนี่ยการ์ดจอก็พุ่งเหมือนกัน คือถ้าการ์ดจอวิ่งเยอะๆ แล้วเครื่องอืดอย่างเงี้ย หรือว่าmemory วิ่งเยอะๆ แล้วเครื่องอืด CPU วิ่งเยอะๆ ก็เครื่องอืด ก็คือไล่ไปเลย เปลี่ยนทีละส่วน แต่ทีนี้ส่วนใหญ่ที่ผมเจอที่เครื่องมันช้านะครับ มันเป็นเพราะอันนี้ครับ ดิสครับ ตัวนี้เลยตัวพระเอกเลยครับ ตอนนี้ผมใช้ SSD มาเลยไม่มีปัญหา แต่ถ้าผมใช้เป็นฮาร์ดดิสก์แล้วเครื่องต้องรันหลายโปรแกรมใช้พร้อมๆกันนะครับ ตัวนี้มันรันไม่ทัน อย่างผมเข้า Excel อย่างเงี้ย เนี่ยแค่ทำงานอย่างเงี้ยเข้า Excel นะครับ เมื่อกี้มือผมโดนนะครับ เข้า Excel อย่างเงี้ย มาละเห็นไหมดิสเริ่มมาละ มานิดนึง ผมไม่ค่อยได้เข้าอะไรเยอะ เดี๋ยวเข้าไฟล์ใหญ่ก่อนแป๊บนึงนะครับ อ่ะ อย่างอันเนี้ย SSD เนี่ยครับ ถ้ามันวิ่งประมาณ มันจะวิ่งประมาณ 100% เลยนะ ถ้าเกิดว่าเครื่องมันอืดนะครับ มันจะวิ่งเป็น 100% เลย ทีเนี้ยหมายความว่าไง หมายความว่าฮาร์ดดิสก์เราอ่านข้อมูลไม่ทันครับ มันก็เลยจะช้าไปทุกอย่างนะครับ ทำอะไรไม่ได้ วิธีแก้ก็คืออัปเกรดครับ เปลี่ยนฮาร์ดดิสก์มาเป็น SSD นะครับ ก็คือตอนนี้ผมใช้ SSD แล้วมันโอเคขึ้น อย่างที่บอกนะครับฮาร์ดดิสก์เนี่ยมันจะวิ่งอยู่ที่ประมาณ128 เมกประมาณนั้นครับ128 เมกนะครับ หรือว่า 150 ประมาณนี้ครับ อย่างเร็วเนาะ มันเป็นแบบจานหมุน มันก็ประมาณนี้แหละ ไม่เยอะกว่านั้น แต่ถ้าถามว่าเป็น SSD เนี่ย จะเริ่มเท่าไหร่ เริ่มประมาณ 300 ครับ และตอนนี้นะครับ SSD ราคาพอๆกับฮาร์ดดิสก์เลยครับ ผมแนะนำว่าเปลี่ยนซะเถอะครับ อันนี้คอมเก่าจะกลายเป็น The Flash ครับ รับรองลูกค้าผมติดใจมาหลายคนละ เปลี่ยนฮาร์ดดิสก์เป็น SSD ทุกคนแฮปปี้นะครับ แก้ปัญหาเครื่องอืดได้ 100% เปลี่ยนตัวนี้จบ <laughs> ทุกปัญหาครับ แต่ก็ถ้าเกิดว่าจะเอาความจุเยอะๆ ราคามันก็จะโดดค่อนข้างจะเยอะนะครับ SSD อย่าง1เทราไบต์อย่างเงี้ยก็อาจจะล่อไป 3,000 ได้ครับ โอเคครับ วันนี้ผมแนะนำไว้มีประโยชน์มีอะไรยังไง หรือว่ามีข้อสงสัยอยากให้ผมแนะนำอะไรเพิ่มเติม หรือคิดว่าที่ผมพูดมายังไม่ถูกต้องหรืออะไรอย่างนี้นะครับ ก็สามารถแนะนำกันในคอมเมนต์ได้เลยนะครับ เราจะได้แชร์ความรู้กันนะครับ